เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาช่วยกันคิดช่วยกันทำเกี่ยวกับการวางนโยบายการท่องเที่ยวของเรา เพื่อให้การท่องเที่ยวของเราสามารถเป็นสินค้าหลักของประเทศอย่างยั่งยืน ลูกหลานไม่กรนด่าว่าเอาสมบัติของลูกหลานไปขายกินกันล่วงหน้า แล้วไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ให้เลยนะคะ คุณดำรงพุตานะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงสรรภูมิสถานจากคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังอยู่กับเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราคุยกันเพื่อช่วยคิดช่วยทำอย่างสร้างสรรค์ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไปตำหนิต่อว่าใคร แต่เราอยากจะชี้ทางว่า เอ๊ะเราควรจะคิดใหม่ ลองทำใหม่ดูดีไหมเผื่อจะได้ช่วยทำให้ประเทศชาติของเราก้าวหน้าอย่างยั่งยืนได้
ถ้าเรามัวกังวลหรือเกรงใจเนี่ยผมชอบพูดเสมอว่าประเทศไทยก็เป็นของผมด้วยนะ ก็เป็นของอาจารย์เป็น
เหมือนกัน
หญิงใช่ไหม ที่เราพูดเนี่ยเราพูดด้วยความหวังดีผมฟันธงเลยเวลาจำกัดที่มีอยู่เนี่ยนะผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ประเทศเราควรจะจำกัด จำนวนนักท่องเที่ยว
นี่สวนทางนะคะคุณดำรง
แน่นอนเป็นปัญหาแน่เลยเพราะว่าเพราะว่าเราต้องการนักท่องเที่ยวว่าเข้ามายี่สิบหกล้านปีหน้าขอยี่สิบแปดล้าน
นี่สวนทางนะ อ่า
นะฮะแต่ว่า สมบัติพัฒฐานของเราแหล่งท่องเที่ยวของเรามัน
มันรองรับได้ไหม
มันรองรับไม่ได้แล้วของเก่ามันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ
อืมแล้วทำนุบำรุงก็ไม่มีเวลาจะได้ซ่อมแซมทำนุบำรุงฟื้นฟู
อย่างอย่างที่ว่าซิมิลันเนี่ยเราก็โฟกัสมันที่ซิมิลันมากหน่อยเนี่ยต้องไปศึกษาว่าที่ออสเตรเลีย Great Barrier Reef
เบเลียบค่ะ
เขาทำอย่างไรของเขานี่แม้กระทั่ง
อืม
คนจะให้อาหารเนี่ยให้ไม่ได้นะฮะ
อ่า
คุณนั่งเรือไปแล้วจะให้อาหารเนี่ยไม่ได้เพราะว่าบางฤดูเขาจะให้อาหารที่มีโปรตีนบางฤดูก็อาจจะให้อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ วันนี้คือมีวิชาการมาสนับสนุนเลย
โอ้ยตลอดเลยการควบคุมของเขาเขาควบคุมอย่างดีเลยครับ
ของเรามีขนมปังตามมือนักท่องเที่ยว
ของเราตามใจของเราสมัยผมดำน้ำเนี่ยมีคนฮ่องกงมาดำลงไปยิงปลาอ่า
อ่า อุ้ย
ปลาอะไรนะที่แพงๆปลานกแก้วอย่างเงี้ยแล้วก็เอาใส่ถัง เอาใส่ถังไปกลับไปกินที่ฮ่องกง เอ่อเราไปไปว่าดีไม่ดีมันจะยิงเราเอา นี่นี่คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ไม่ อ๋อแต่สมัยนี้เขาห้ามเขาห้ามให้อาหารเขาห้ามอะไรแต่ก็ไม่รู้ห้ามได้ มากน้อยแค่ไหน
มากน้อยแค่ไหน
เพราะฉะนั้นอีกประการหนึ่งเนี่ยตัวบุคลากรที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวเนี่ยต้องเป็นคนที่มีคุณภาพ
อืม
ต้องชาตินิยมต้องรักสมบัติต้องรักแหล่งท่องเที่ยว
อืม
ต้องเป็นผู้ที่ยึดในกฎกติกาไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาแต่ใจนักท่องเที่ยว
ค่ะค่ะ
นักท่องเที่ยวจะเอายังไงก็ได้ผมว่า
คนพื้นที่ก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ในพื้นที่แต่ปัญหาคือบุคลากรก็อาจจะมี
บุคลากรมีปัญหาไม่
ไม่พอ
มีปัญหาใช่ไหมฮะ
พออย่าง
อ๋อ
ฮะ
เช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะคะบุคลากรมีจำนวนหนึ่งแต่ว่าหน้าที่ของบุคลากรในอุทยานแห่งชาติเนี่ยมันไม่ได้มีในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวเนาะมันมี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของประเด็นในเรื่องของการต้องลาดตระเวนนะคะดูแล
อา
อืม
รักษาทรัพยากรอีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นหน้าที่หลักแล้ว
ครับ
อืม
บุคลากรส่วนนี้ วันหนึ่งไปจับปืนอีกวันหนึ่งมาปูเตียง
อืม
โอ้
อีกวันหนึ่งอยู่หน้าฟอนต์คอยบริการ
เออ
เออแต่น่าสงสารเนาะ
นักท่องเที่ยว
ครับ
แล้ว
พูดถึง
ภาพตรงนี้คือเอาแล้วจะให้ยังไงล่ะ
ครับ
เออแล้วก็คนนิดเดียวเอง
คือส่วนนี้ก็ไม่พอใช่ค่ะกับพื้นที่กับจำนวนนักท่องเที่ยวที่แห่เข้าไปอุทยานแห่งชาติปีหนึ่งปีหนึ่งเยอะมากนะคะเทียบกับสัดส่วนบุคลากรที่ที่ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ โอ้อาจารย์พูดคำนี้ดีหญิงว่าไม่อย่างนั้นก็คุณก็ต้องเอาจำนวนนักท่องเที่ยวตามจำนวนสัดส่วนของบุคลากรที่ดูแลได้หนึ่งคนดูแลได้กี่คนก็รับนักท่องเที่ยวตามจำนวนนั้น
แต่นโยบายเศรษฐกิจเราไม่เปิดโอกาสให้เราทำอย่างนั้นนะคะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าควรจะเป็นอะไรได้ยังไงได้บ้างครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ประเด็นอย่างนั้น
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ทุกคนมีจุดหมาย และนี่คือจุดหมายของผม ต้องฮึดตื่นแต่เช้า ซ้อมทุกวัน ยิ่งตอนนี้ต้องทุ่มเทมากขึ้น ต้องศึกษาพัฒนาและวางแผน เพราะต้องพาทีมไปให้ถึงจุดหมาย ผมดื่มแบรนด์มาตลอด เพราะแบรนด์มุ่งพัฒนามากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี จากอังกฤษจนถึงวันนี้ ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย ดื่มแบรนด์ทุกวัน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เวลามีเงินน่ะทำอะไรดี
ฝากดีกว่า
ซื้อทองเถอะ
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
คุณคะ ฝากสลากออมสินพิเศษ สาม ปีสิคะ เงินก็ได้ฝาก สลากก็ได้ลุ้นทอง นอกจากเงินรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาท สาม รางวัล สามสิบหก งวดแล้ว ฝากวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังได้ลุ้นทองคำหนักรวม ห้าร้อยแปดสิบบาท มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทอีกด้วย
จบนะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวทีนี้ได้สร้างดาวดวงใหม่ที่คลองใจคนไทยทั้งประเทศ ปีนี้ใครจะสร้างปรากฏการณ์นี้อีกครั้ง เตรียมตัวให้พร้อม
คลำเจอก้อนใต้รักแร้จะเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า
น้ำเต้าหู้ทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นจริงหรือไม่
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในชูรักชูรสคืนวันพฤหัสบดีนี้ทางช่องสามนะคะ
ตะลุยทุกที่ ตะลุยทุกแห่ง ตะลุยทุกเรื่องราวต้องชมในรายการ Say Hi ศุกร์นี้เที่ยงคืน ห้า นาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อคุณดำรงยังอยู่กับเราอาจารย์แสงสรรอาจารย์กำลังจะพูดว่าแม้ว่าจะจำกัดนักท่องเที่ยวแต่เราก็หาเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวได้อยู่ได้ด้วยวิธีอะไรคะอาจารย์คะ
ครับ
อย่างน้อยก็คืออย่างเช่นว่าเราสร้างมูลค่าของตัวทรัพยากรให้เขาเห็นคุณค่า เรารักษาของเราดีๆนะคะเราสามารถที่จะ
แต่เก็บตังค์แพงๆอย่างนั้นเนี่ยอ่า
สามารถเพิ่มเพิ่มได้มีลักษณะของความเต็มใจจ่ายอ่ะคุณมาดูทรัพยากรแบบนี้ไม่เหมือนที่ไหนอ่ะเวลาเราไปต่างประเทศเรายัง
เออ เรายังยอมจ่ายเงินเลยอ่าอ่า
ยอมจ่ายแล้วทีเนี้ยถ้าทรัพยากรเราดีอย่างเงี้ย เฮ้ยมันก็ต้องมีคนยอมจ่ายในพื้นที่เขาใหญ่สมมุติคุณขึ้นไปแล้วคุณได้ดูเหมือนไปเคนยาอย่างเงี้ยคุณเห็นกวางวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย
อ่าอ่า มาลดีฟอะใต้ทะเลสู้เราไม่ได้จ่ายแพงจะตายมาลดีฟกว่าจะไปเที่ยว
ของเราของดีมีเยอะนะคะแต่เราไม่เคยเห็นคุณค่าเพราะว่าเราไม่เคยตระหนักว่า
อ่า
มันเป็นของที่มันมีคุณค่าเราใช้เป็นเหมือนกับสินค้าในการหาเงินที่เราไม่เคยลงทุนเราก็ไม่เคยเห็นค่าว่าเราต้องรักษามัน
มีคุณค่า ซึ่งมันคือต้นทุนทั้งนั้น
ใช่แล้วที่สำคัญคือหน่วยงานรัฐบาลนะคะขออนุญาต
ครับ
พาดพิงนิดนึงหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยที่มีหน้าที่ดูแลฝ่ายหนึ่งโปรโมทประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวทททประชาสัมพันธ์การตลาดขายนะคะมีในเรื่องของกระทรวงการท่องเที่ยวเข้ามาในเรื่องของการจัดการแต่อำนาจที่ในการดูแลพื้นที่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ใช่
หลายๆหน่วยงานที่พูดถึงตรงนี้ไม่เคยคุยกันเลย
อืม
เฮ้ยพื้นที่มรดกโลกคุณก็ขึ้นป้ายท่องเที่ยวในขณะเดียวกันเอ้าพืชหายากสัตว์หายากฉันจะอยู่ยังไงอย่างวังน้ำเขียวโอโซนอันดับเจ็ดของโลกรถเข้าไปเป็นแสนคันมันจะหาโอโซนที่ไหน
อ่า เออแล้วมันจะยังมีโอโซนไหมเออจริงจริงจริง
คุณก็ไปสูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์กันเข้าไป
ควรจะแบบพื้นที่นี้ห้ามรถเข้าอืมโอ้
มันถึงเวลาแล้วนะครับที่บ้านเมืองต้องหันมามาดูแล
อืม
และก็สร้างความเข้าใจ
ค่ะ
รัฐบาลต้องสร้างความเข้าใจในเรื่องการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง
อืม
ว่าว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหนนะฮะการไม่บูรณาการเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันมันเป็นเรื่องที่ทุกผมว่าทุกองค์คาพยพมันต้องมีการบูรณาการกันนะแล้วเรื่องนี้มันมันเรื่องใหญ่
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมมันรายได้เข้าประเทศ
ค่ะ
ซึ่งต่อไปอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งแล้วก็ได้
ค่ะ อืม
ในเมื่อทุกประเทศในโลกนี้ต่างพยายามจะใช้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นรายได้ของเขา
อืม ใช่ใช่ใช่
นะฮะ รอบบ้านเรานะครับมาเลเซียเขาก็มี sea sun sand เท่านั้นเขาก็มีเท่านั้นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีอะไร
อา ค่ะค่ะ
วัตถุดิบคล้ายๆกัน
อือฮึ
อยู่ที่ว่าใครจะรักษาได้มากได้มากกว่ากัน
เพราะฉะนั้นอย่าคิดแต่เอาการท่องเที่ยวเป็นสินค้าเฉพาะหน้า
ครับ
กะว่าขาย สิบยี่สิบ ปีหมดแล้วจบกันแล้ว เอ๊ะสามสิบ ปีหลัง ขายอะไรอะเออจะอยู่
จะอยู่ยังไง
ใช่ไหมฮะ
ยังไง
ฮะ
ลูกหลานจะอยู่ยังไง
ฮะ
นั่นก็ เป็นประเด็นปัญหา <laughs> ที่ต้องช่วยคิด
ต้องมองกันยาวๆค่ะ
ช่วยช่วยทำกันต่อไปถูกไหมคะไม่อย่างนั้นแล้วบ้านเมืองเราก็จะลำบากเหมือนกัน
ก็ย้ำอีกทีต้องบูรณาการกันทุกหน่วยงานและก็ทุกกระทรวง
ค่ะ
นะครับ
คนไทยเองเราก็ต้องต้องหันมาคุยกันเหมือนกันเนาะว่าเราจะดูแล
สร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านนะฮะ
พื้นที่เรายังไงเออ
ชาวบ้านต้องรักถิ่น
ค่ะ
ต้องรักท้องถิ่นตัวเองแต่เขาไม่มีความเขาไม่เข้าใจเนี่ยบางทีเขาไม่รู้คุณค่า
อืม หมายถึงว่าคนไทยปัญหาคือเราคิดต้นทุนไม่เป็น
ฮะเราไม่ได้คิดเรื่องนี้
เราไม่เคยคิดต้นทุนที่แท้จริง
เราขายของเนี่ยเฉาะเฉาะมะพร้าวเนี่ย
ครับ
ซื้อมาลูกละสิบบาทขายสิบสามบาทโอ้กำไรสิบห้าบาทกำไรแล้วไอ้แรงที่เฉาะไป
อืม
<laughs> ไม่ได้คิดต้นทุนตรงนั้น
ยิ่งยิ่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ คิดง่ายๆว่าเฮ้ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ที่จะสร้างทรัพยากรที่หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
อืมต้องหาคนให้ความรู้นะลูกนะ
ไม่ใช่แค่เงินบางทีมัน
เวลา
เวลา
เวลาใช่เวลา
เวลาฮะ
เงินก็ซื้อไม่ได้
ซื้อเวลาไม่ได้
ใช่เวลา
ซื้อเวลาไม่ได้
ครับผม
เวลาที่เกิดขึ้นความหลากหลายที่เสียไปมันซื้อคืนมา
ครับ
ซื้อไม่ได้อ้าวฝากไว้แล้วกันหวังว่าจะมีแรงขับเคลื่อนกันอยู่บ้างนะคะสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวอยากให้บ้านเมืองของเราก้าวหน้าแหละมีรายได้แหละแต่ก็อยากให้บ้านเมืองของเราอยู่ได้อย่างยั่งยืนมีความสุขทุกคนมีความสุขและยังรักษาแผ่นดินนี้เอาไว้ได้อย่างสวยงามและสมบูรณ์ต่อไปวันนี้ขอบคุณคุณดำรงพุตาน
ไม่ได้ใช่ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงสรรภูมิสถานนะคะรองหัวหน้าภาควิชาอนุรักษ์วิทยาคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ จุดหมายของซี่ในวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถ่ายรูปเลยนะคะ วันนี้ซี่แบกกล้องสะพายกระเป๋า และถ่ายรูปยังจุดต่างๆ เพื่อฝึกการจัดองค์ประกอบของรูปให้ออกมา art art สวยๆ และทราบไหมคะ ถ้าเด็กในสามจังหวัดชายแดนใต้สนใจงานศิลปะ แล้วเขาจะไปที่ไหนกัน ตามซี่มาดูเลยค่ะ ปัตตานี Contemporary Art Gallery เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะก้าวเล็กๆในปัตตานี และเป็นพื้นที่ผลิบานของเมล็ดพันธุ์ศิลปะแห่งชายแดนใต้
อาจารย์ก็ ทำงานศิลปะมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว อาจารย์ก็เริ่มต้น ที่จะ มีชื่อเสียงช่วงประมาณสัก สี่ห้า ปีหลังนะโดยการส่งประกวดอาจารย์ก็เลยมีความฝันอยากจะมีพื้นที่ทางศิลปะบ้านเรา นะที่จังหวัดปัตตานีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นบ้านที่มีวัฒนธรรมหลากหลายน่าสนใจเป็นอัตลักษณ์มากเลยอาจารย์ก็เลยอยากจะสร้างพื้นที่ทางศิลปะที่นี่ที่นี่ก็เป็นที่ดิน ของคุณพ่อ อาจารย์ก็เลยเริ่มสร้างตัวอาคารนะอาคารก็จะมีที่แสดงงานศิลปะหมุนเวียนเหมือนที่เราไปดูที่ปาร์ควิวเมื่อกี้ เดือนละครั้งก็จะเปลี่ยนนิทรรศการใครที่ทำงานศิลปะเด่นๆในสามจังหวัดเนี่ยอาจารย์ก็ จะสะสมผลงานช่วยสนับสนุนเขาแล้วก็ ติดตั้งเพื่อให้คนได้ชื่นชมว่าศิลปะบ้านเราเป็นยังไงช่วงซัมเมอร์เนี่ยเหมือนปิดเทอมอย่างเงี้ยใครที่สนใจมา เรียนรู้อบรมทำศิลปะกันนะก็จะเป็นพื้นที่สำคัญต่อไปในอนาคตสำหรับที่นี่
การเดินทางของซี่ในวันนี้อาจจะไม่ตื่นเต้น แต่ซี่คิดว่าทุกคนคงรู้สึกอิ่มเอมใจเหมือนกับซี่ตอนนี้ เพราะงานศิลปะไม่เคยทำร้ายใครค่ะ เด็กหญิงปฐมาเลาะนะ เด็กคิดเด็กทำ มอบงานศิลป์สู่ใจทุกคน สวัสดีค่ะ มากาเซ่ค่ะอาจารย์ บ๊ายบาย
เอาละกลับเข้ามาในห้องส่งของ